ครับ สวัสดีครับ นักเรียน IP3 ที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับดนตรีเมโลเดียนนะครับ กับครูกฤษเนติประวัตินะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาฝึก การเคลื่อนย้ายนิ้วจากเสียงกลางไปเสียงสูง ก็นิดเดียวบางคนนี่อาจจะวางมือกันไม่ถูกนะครับ ก็มาฝึกเพลงนี้นะครับเพื่อความคล่องตัวนะครับในการย้ายจากเสียงกลางแล้วไปเสียงสูง บางคนนี้อาจจะงงนะครับ ใช้เพลงนี้เลยครับ เพลงนี้มีชื่อว่า Home Sweet Home นะครับ เดี๋ยวมาดูนิ้วมือกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูนิ้วมือว่าจะวางนิ้วมืออย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปร้องโน้ตทำความเข้าใจกับจังหวะก่อน ลองสักสามสี่เที่ยว พอเข้าใจจังหวะแล้วมันก็สามารถที่จะเล่นได้เลย ไม่ยากครับเพลงนี้ เป้าหมายจุดประสงค์ของเราวันนี้ก็คือฝึกเคลื่อนย้ายนิ้วมือ ไปเสียงสูง บางคนก็ยัง ถ้าเกิดมันเป็นระบบนะครับ เราทำเป็นอ่าเขาเรียกสเต็ปมีวินัยหน่อยนะครับ วางมือมีสมาธิทำบ่อยๆนี่มันก็มันจะไปโดยอัตโนมัติอ่าลองฝึกกันดูอ่าพร้อมยังเดี๋ยวมาร้องโน้ตกันนะครับวันนี้ IP3 นี่เก่งแล้วส่วนใหญ่นี้นิ้วมือคล่องแล้วนะครับ ทฤษฎีเราไม่ต้องไปยึดติดมาก เราปฏิบัติเลยปฏิบัติจนมันจะมีความชำนาญนะครับอาเตรียมตัวนะครับ พอเล่นบ่อยๆเนี่ยมันจะมันจะไปเองนิ้วมือ <laughs> โอเคนะครับอ้าวลองดูช้าๆร้องจับจังหวะ สังเกตนะครูจะดีดนิ้วเป็นจังหวะ คือจังหวะที่หนึ่งถ้าเกิดนิ้วมือครูดีดอ่าลงหนึ่งจังหวะที่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่หนึ่งประมาณนี้อ่ะมาร้องโน้ตกันพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเกิดร้องฝึกตามไปเรื่อยๆมันก็จะเข้าใจ พร้อมยังครับ เตรียมนะครับหนึ่งสองสามโดมีฟาฟาซอนซอนมีซอนฟามีฟาเรมีโดมีฟาฟาซอนซอนมีซอนฟามีฟาเรโด ซอนโดทีลาซอนซอน มีซอนฟามีฟาเรมี ซอนโดทีลาซอนซอน มีซอนฟา มีฟาเรโด ไม่ยาก ในช่วงนี้นะครับใน ครูจะพยายามจัดเพลงเป็นสเต็ปไม่ยากเกินไป ไม่กระโดด คราวที่แล้วนี่ครูบางบางครั้งจัด จัดหนักไปหน่อย นะครับบางคนนี่ตามไม่ทันไม่เป็นไรเรามาฝึก ทบทวนกัน เช่นเดิมมันพื้นฐานมันมาจากโดเรมีฟาซอนเหมือนกัน พี วัน พี ทู พี ทรี นี่ พื้นฐาน ใช้หลักการเดียวกัน เดี๋ยวไปสี่ห้าหกนี่ครูจะเริ่มเพลงแบบอ่านิ้วมือมันคล่องแล้วมันจะ ยกแล้วแต่นักเรียน ฮะ อีกรอบ นะครับ ทำความเข้าใจจังหวะร้องโน้ตให้คล่องนี่ เดี๋ยวเล่นได้สบายมาก มืออาชีพเยอะ ไอ พี ที นี่เก่งๆหลายคน อย่างเพลงนี้สบายมาก พร้อมเตรียม หนึ่งสองสามโด มี ฟาฟาซอนซอน มีซอนฟา มีฟาเรมี หายใจด้วยโดมี ฟาฟาซอนซอน มีซอนฟา มีฟาเรโด หายใจ ซอนโด ทีลาซอนซอน มีซอนฟา มีฟาเรมี ซอนโด ทีลาซอนซอน มีซอนฟา มีฟาเรโด อ่าโน้ตครูขึ้นมาแล้วจดไว้เลย ร้องตามแล้วฝึก นะครับ พยายามฝึกหายใจด้วยเป็นจังหวะบางคนลืมหายใจเป็นวักๆนะ บางคนนี่ หายใจเก็บลมเก่งไง ปล่อยลมช้าๆแล้วก็หายใจ หายใจทางปากเพราะว่าบางทีเรา อ้าเป่า ค่อยๆฝึกไปครับ อ่าอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวครูจะวางนิ้วมือให้ดู ว่านิ้วมือควรจะเล่นวางนิ้วไหนตรงไหน จะช้าดูดูดีๆอาเตรียมอีกรอบหนึ่งสองสามโด มี ฟาฟาซอนซอน มีซอนฟา มีฟาเร มี หายใจโดมี ฟาฟาซอนซอน มีซอนฟา มีฟาเรโด หายใจ ซอนโด ทีลาซอนซอน มีซอนฟา มีฟาเร มีหายใจ ซอนโด ทีลาซอนซอน มีซอนฟา มีฟาเรโด อ่า ถ้าดู หนังกำลังภายในก็ลมปราณต้องมีเท่านั้น <laughs> ไม่หายใจ ไม่มีแรงแรงเป่า เสร็จ นะครับ อ้าวเดี๋ยวไปดูคนที่มีเมโลเดียน แต่ส่วนใหญ่ ไอ พี ที นี่มีแล้วเนาะ น้อยคนที่ไม่มีไม่มีก็ บอกครูมาทางไลน์ก็ได้ เดี๋ยวครูกฤษจัดให้ นะครับ อ่าดู วางมือเหมือนเดิมแล้วก็เคลื่อนย้ายมือ ยก ยกไปเป็นชุดๆค่อยๆฝึกเดี๋ยวช้าๆก่อนเอาแบบ เอาแบบมองเห็นนะ ช้าๆ slow motion อ่าพร้อมหนึ่งสองสาม โด มี ฟาฟา ซอนซอน นะครับ เอาดูดูโอเคนะตามทันนะ แล้วก็มีซอนฟา มีฟาเร มี อ่ะเร็วไปไหมไม่โอเคต่อไปเลยท่อนต่อไป โด มี ฟาฟา ซอนซอน มีซอนฟา มีฟา เร โด อ่าเดี๋ยวไปเสียงสูง ซอนโด ทีลาซอนซอน มากลับไปมีซอนฟา มีฟา เร มี ซอนโด ทีลาซอนซอน มีซอนฟา มีฟาเลโด อ่าบางที <laughs> โทษทีบางทีดูเหมือนสับสนนิ้วมือฮะ ค่อยๆไปช้าๆยกเป็นสเต็ป อ่าซอนอยู่ไหนเราต้องคล้ายๆว่าสมาธิต้อง อ่า แยกแยกประสาทให้ได้ ฝึกช้าๆก่อนอีกรอบอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกครั้งอีกสักครั้ง เตรียมเอาแบบช้าๆเลย หนึ่ง สองมองเห็นนะครับใกล้ไปเปล่าอ่าหนึ่งสองสาม โด มี ฟาฟา ซอนซอน มีซอนฟา มีฟา เล มี โด มี ฟาฟา ซอนซอน มีซอนฟา มีฟาเล โด ซอนโด ทีลาซอนซอน มีซอนฟา มีฟา เล มี ซอนโด ทีลาซอนซอน มีซอนฟา มีฟาเล โด อ่า หัดสไลด์หัดยกมือ อ่าเคลื่อนย้ายนิ้วไป เราก็ต้องรู้ด้วยว่า พอเคลื่อนย้ายไปนิ้วนี้อยู่ที่ซอนหรือฟา นี่ฝึกอย่างนี้ โอเคไหมครับเดี๋ยวไปดู ครูสาธิตการเป่าอาจจะเร็วสักนิดหนึ่งไม่เป็นไรฝึกไป แล้วก็ครูก็จะร้องโน้ต อีกครั้งหนึ่ง ไปชมพร้อมกันครับ โอเคไหมอ่าเดี๋ยวไปดู เป่าลมช้าๆให้มันเพราะๆอ่าไปชมพร้อมกันพร้อมยังเอาหนึ่งสองสามไปชมกันครับ ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกนะครับในเพลง Home Sweet Home วันนี้เดี๋ยวเรามาฝึกการย้ายนิ้วจากเสียงกลางไปเสียงสูงกัน นะครับ เดี๋ยวจะร้องโน้ตให้ฟังช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับอ้าว เตรียมวางมือแล้วเล่นตามกันไปเลยนะครับ พร้อมหรือยัง อ่าเตรียมตัว <coughs> นับแล้วนะครับ หนึ่งสองสาม โด มี ฟาฟา ซอนซอน มีซอนฟามีฟาเล มี โด มี ฟาฟาซอนซอน มีซอนฟา มีฟาเล โด ซอนโด ทีลาซอนซอน มีซอนฟามีฟาเล มี ซอนโด ทีลาซอนซอน มีซอนฟามีฟาเล โด ลองฝึกกันดูครับคงไม่ยากเกินไปนะครับดูนิ้วมือดีๆการย้ายมือนะครับเอานิ้วไหน วางลงมือก่อน นะครับพบกันใหม่นะครับใน บทเพลงต่อๆไปนะครับ ขอให้ฝึกเล่นกันได้นะครับทุกคนนะครับ สำหรับช่วงนี้ สวัสดีนะครับ ครับเป็นไงกันบ้างสบายมาก IP3 ชมกันแล้ว เล่นกันได้นะครับหวังว่าคงจะเล่นกันได้ ช่วงนี้อย่างที่ ครู กล่าวไว้เมื่อ ต้นๆช่วงต้นนะครับ จะพยายามเอาเพลงที่ฝึกไม่ยากมาก แล้วก็ฝึกนิ้วด้วยเป็นการทบทวนไปในตัว เพื่อให้นักเรียนเกิดความคล่องตัวอย่างวันนี้ก็หัดย้ายนิ้วมือ อย่าเลิกใช้ได้แล้ว ไอ พี ที นิ้วเดียวสู้ได้ พยายามไปเป็นระบบนิ้วมือแบบมือเปียโนคนเล่นเปียโนนี่สบายเจอโอ้ยสบายมาก นะครับ หวังว่าคงจะเล่นกันได้ทุกคนนะครับแล้วก็รีบส่งมานะ ช่วงนี้นี่เพลงหนึ่งเพลงสองแล้วนะใช่ไหมครับอ่าสามเพลงใครมา perfect นี่จัดเต็มให้เลย โอเคนะ ก็ขอให้มีความสุขในการฝึกดนตรีเมโลเดียนช่วงนี้ยังไม่ค่อยเจอกันนะเจอกันในคลิป คิดถึงทุกคนนะครับสู้ๆ IP3 นะครับมีอะไรข้องใจนะครับหรือสงสัยอะไรตรงไหน นะครับ ยากไปหรือเล่นไม่ได้หรือเครื่องมือไม่พร้อมอะไรบอก ไลน์มาที่กลุ่ม บอกครูกิตได้ เดี๋ยวจัดให้นะเดี๋ยวครูกิตบริการให้เลย โอเคนะครับ สู้ๆขอให้มีความสุขแล้วก็เหนือสิ่งใดอื่นใดนะครับ รักษาสุขภาพ นี่ครูยังไม่ได้ใส่หน้ากากโอเคนะครับต้องใส่หน้ากากทุกครั้ง นะครับก่อนออกจากบ้าน แล้วพบกันใหม่นะครับในบทเพลงต่อๆไป ก็จะมีเพลงมาหลากหลาย บางคนอาจจะรู้จักบางคนบางเพลงอาจจะไม่รู้จักไม่เป็นไร ร้องโน้ตให้เข้าใจตามตามจังหวะที่ครูร้อง จบ เล่นได้แน่นอน ขอให้มีความสุขครับแล้วก็ สุขภาพแข็งแรง พบกันใหม่ ในชั่วโมงต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย